ร้าน เอฟ ดี แซด Shop ร้านรับเติม Robux สุดคุ้ม มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass และยังมีบริการรับเติม map ต่างๆ อาทิเช่น King Legacy Blox Fruits All Star Tower Defense rate สูงถึง rate แปดเลยนะ แถมยังมีบริการรับเติมเกม Free Fire และ Valorant อีกด้วย หากสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปเลยครับผม ผ่านไปแล้วนะ ร้านดีอย่างนี้ฝากด้วยร้าน เอฟ ดี แซด Shop
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมนะครับวันนี้กับผมนะครับในเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรากลับมากันในเกม Roblox กันใน map All Star Tower Defense กันแล้วนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการสอนลงโหมดฟาร์มอ่าโหมดฟาร์มออฟนะครับผมจริงๆมันไม่ใช่สอนหรอกมันเป็นการแนะนำเซต มากกว่าว่า เซตเนี่ยมันเหมาะกับการลงออฟไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมก็จะมาทำคลิปแนะนำนะครับผมซึ่ง จริงๆคือมันคิดคอนเทนต์มาแหละก็เลยลองจัดเซตมาดูนะครับจริงๆเซตเนี้ยผมไม่ได้เป็นคนคิดเองนะผมไป อ่าเรียกว่าไปเอาจากฝรั่งคนหนึ่งมานะครับผมที่เขาทำคลิป All Star กับการสอนนี้เหมือนกันนะครับผมสอนลงออฟนี่แหละ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะอ่า ลิงก์คลิปที่เขาสอนทำแล้วกันนะครับผมซึ่งเซตเนี่ยที่ผมจัดมาก็เหมือนเขาทุกอย่างนะครับผมก็ให้เครดิตเขาว่าผมเครดิตก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับผมโอเคครับผมก็เซตตัวแรกที่ผมจะเอาไปก็คือตัวแรกก็เป็นโทโรกินะครับผม โทโรกิเนี่ยของผมจะใส่เป็นออฟไฟนะครับผมเพราะว่า จากเซตที่เอามาเนี่ยคือมันไม่มีตัวไหนที่ใส่ออฟออฟนี้แล้วเหมาะสุดละ <laughs> ก็คือเอาออฟไฟไปนะครับผม ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นซาสึเกะหกดาวนะครับผมซาสึเกะหกดาวผมจะใส่ทางด้านเป็นออฟระยะนะครับผมออฟระยะของซาสึเกะนี่เป็นอะไรที่เวอร์มากผมบอกเลยนะครับผม มันตีไกลมากใช่ครับผม แล้วก็ต่อไปครับผมจะเป็นอิจิโกะนะครับผมอิจิโกะอ่าหกดาวเอาไว้ slow มอนนะครับผมเอาไว้ slow มอนบินได้เอาไว้ slow มอนเดินพวกเดินอะไรอย่างเงี้ยครับผม ส่วนตัวที่สี่กับตัวที่ห้าก็จะเป็นตัวเซเบอร์กับบูมาผมเอาไว้ฟาร์มตังเนาะถามว่าทำไมถึงเอาฟาร์มตังไปสองตัวเพราะว่าเราต้องวาง ดี โอ ด้วยผมซึ่ง ดี โอ เนี่ยหกดาวเนี่ยเป็นตัวหยุดเวลาผมที่เขาที่จะแพงอยู่พอสมควรนะผมก็เลยต้องเอา ดี โอ ไปแถมซาสึเกะก็แพงอยู่ด้วยแล้วด้วยครับผมก็เลยต้องเอาไปเนาะ ครับผมก็เซตก็จะมีประมาณนี้ครับผมซึ่งเซตนี้จะไม่ใช้เออร์วินนะครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่ แปลกใหม่ครับสำหรับการลงออฟที่ไม่ใช้เออร์วินนะครับผมว่าจะรอดไหมเรามาดูกันเลยนะครับผมก็ ผมแนะนำผมว่าเซตอาร์มห้าตัวเนี้ยถ้าที่ว่าไม่ว่าจะเป็นโทโรกิซาสึเกะเซเบอร์บูมาหรือไม่ก็เป็นดีโอเนี่ยผมแนะนำว่าเวลร้อยขึ้นนะครับผม ส่วนอิจิโกะยังไม่ต้องเวลร้อยขึ้นก็ได้ผมเราเอามาแค่ slow เฉยๆนะครับผม ไปเราไปดูกันในเกมเลยครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็เลยจะกดไลค์ subscribe และกดกระดิ่งของผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมก็ เราชมคลิปเลยครับผมไปเลย โอเคผมเราจะเข้าเกมมาแล้วครับผมผมจะให้ ปรับเป็นปกติก่อนอ่าเราจะไม่ได้ extreme นะครับผมปรับเป็นปกติแล้วก็วางโทโรกินะครับผมตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะตรงหน้าเริ่มเกมตรงนี้เลย แล้วปรับเป็น last นะครับผมปรับเป็น last ก่อนเนาะโอเคเป็นเป็นโจมตีหลังสุดแล้วก็ รอวางเซเบอร์ครับผม ผมแนะนำนะครับผมสำหรับการลงโหมดนี้ให้เอาเซเบอร์ใส่ออฟอ่าออฟเงินมาครับผมเพื่อ ที่จะได้ทำให้เซเบอร์มันถูกขึ้นผมแนะนำว่าลงโหมดออฟอะถ้าลง infinite หรือไม่โหมดออฟนะผมแนะนำว่าให้การให้วางเซเบอร์ก่อนก่อนที่จะวางบูมาครับผม ผมไม่รู้ว่าเทคนิคแต่ละคนเป็นไงแต่ผมรู้สึกว่าวางเซเบอร์ก่อนจะวางบูมาผมรู้สึกว่า มันรวยกว่าผมก็เลยเอาวางเซเบอร์ก่อนเนาะ ที่ผมซึ่งตอนนี้เราก็ต้องรอมอนไปครับผมรอไปเลยนะครับผมซึ่งระหว่างนี้ผมมาต้อง ฟาร์มตังไปเลยครับผมจนถึง wave ที่ มันจะมีมอนหลุดออกมาเพื่อ wave สี่นั่นเองนะครับผมไปตอนนี้ก็ปล่อยให้มันตีไปนะครับผม อ้าวอันนี้มอนหลุดนะครับผม ทีนี้มอนหลุดทำไง มอนหลุดมาผมธุรกิจมันตีถึงไหมไม่ถึงด้วยนะครับผมก็ปล่อยให้มันหลุดไปก่อนนะครับผมปล่อยก่อนปล่อยก่อน ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เราค่อยวางตัวกันครับผม ตอนนี้ รอตังค์ไปก่อนตอนนี้เราได้ตังค์น่าจะพอแล้วถ้าเงินเด้งเว็บนี้นะผมก็วางตัวธุรกิจไปเนาะ วางไปครับผม เรายังไม่ต้องรีบขายเนาะเผื่อมีตัวหลุดไปอีก โอเค ทีนี้แล้วก็ฟาร์มตังค์เลยครับผม ฟาร์มเลย แล้วก็อัพเซเบอร์ไปเรื่อยอย่างนี้ครับผมจนถึงเราจะวางเซเบอร์เต็มนะครับผม นั่นแหละ แล้วก็จุดสำคัญนะผมเวลาเดี๋ยวตัว powerful มาแล้วค่อยอัพโทโรกิเนาะ รอก่อนรอก่อนตอนนี้ยังไม่ต้องรีบอัพโทโรกินะครับผมฟาร์มตามไปก่อนเลย โอเคเนี่ยมาแล้วครับผมมาแล้วอันนี้มาแล้ว โอเค อันนี้อัพเซเบอร์ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยอัพโทโรกิเนาะโอเค อัพเลยครับผม เรามาให้มันตีคาชิตัวนี้จะเป็น strong นะครับผมโอเค ที่เป็น powerful strong เออ strong อะไรล่ะโอเค ทีนี้ผมก็ปล่อยนะครับผมแต่พอตรงนี้จบไปเสร็จปุ๊บเราจะขายทำการขายโทโรกิตัวนี้นะผมขายเสร็จทิ้ง เราก็จะวางโทโรกิตรงนี้แทนนะครับผม รอรอรอเลย โอเค ถ้าเรามีตังค์แล้วก็ฟาร์มเลยนะครับผม รอเวจิต้าตัวนั้นตายเนาะแล้วก็ขายโทโรกิ โอเคทีนี้เราน่าได้เซเบอร์ตันตัวหนึ่งนะครับผม พอตันตัวหนึ่งเสร็จปุ๊บก็วางตัวต่อไปเลย จุยจ้าตัวนั้นตายยังเอ่ยตายหรือยังเหมือนจะตายแล้วครับผมเราก็ขายตัวนี้แล้วครับผม ขายตัวนี้แล้วก็มาวางตัวนี้แล้วครับผม ตรงนี้เลย โอเคแล้วตรงนี้ปรับเป็น first นะครับผม นี่ปรับเป็น Stronger ก็ได้นะปรับเป็น Stronger ครับให้มันตีตรงนี้ตีมันโอเค น่าจะตายนะ ติดไฟน่าจะตายอยู่นะครับผมเพราะเราเอาธุรกิจเอาไฟมานะไฟมันจะแรงมาก นี่ตายเลย แล้วเซเบอร์ตันสองตัวแล้ว ผ่านไปตัวหนึ่ง ปึ๊บ น่าจะตายไหมตายแหละ ตายตายครับผมตายโอเค ฟาร์มเซเบอร์ไปเรื่อยครับตอนนี้ นี่ก็ก็ ถึง wave ที่เก้าแล้วครับผมตอนนี้ก็เราก็เซเบอร์ประมาณนี้แล้วนะผม ตอนนี้ตัววิ่งหลุดมาธุรกิจเราไหวแล้วครับผมเพราะเราเอาธุรกิจสายไฟมาแถบเวลร้อยห้าสิบด้วย น่าจะเป็น ตรงนี้น่าจะกันได้ยาวเลยครับผมจนถึง wave ที่สิบเอ็ดเนาะ ถ้าถึง wave ที่สิบเอ็ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้อัพธุรกิจอีกเป็นขั้นที่สองนะครับผม โอเค ถ้าท่านหลุดมาตรงนี้จะตายไหมตายครับผม โอเค ตอนนี้จะยังไหวอยู่นะครับผมโอเค เซเบอร์ เซเบอร์ตัวที่เท่าไหร่แล้วตัวที่เจ็ดต่อไปก็เซเบอร์ตัวที่ แปดแล้วโอเค ทีนี้เซเบอร์เราก็จะตันครบแปดตัวแล้วผมพอเซเบอร์เราตันครบแปดตัวเราทำการวางบูมาครับผมบูมาก็อัพเลย โอเค ทีนี้ครับผมพอเราตังเหลือเนาะเราก็รอตังจากตรงนี้แล้วก็อัพธุรกิจตรงนี้ให้เป็นเวลขั้นที่หนึ่งนะครับผม โอเค เพื่อกัน มอนหลุดมาเพิ่มนะครับผมผมอัพเป็น play safe ไปก่อนเนาะ แต่ถ้าใครคิดว่าไหวก็ไม่ต้องอัพธุรกิจตัวนี้ก็ต้องผมก็อัพบูมาไปเลยเนาะแต่ผม play safe ไปก่อนเผื่อมอนหลุด โอเค พอทีเนี้ยพอเราคิดว่า มันจะไม่ไหวอีกแล้วก็อัพธุรกิจตัวนี้เป็นขั้นที่สองกันแล้วผมแต่ผมว่าตอนนี้น่าจะไหวละ โอเค ไปไปกันนานๆนะครับผม นี้ จนถึงตอนนี้ครับผมแล้วก็รออัพบูมาให้เต็มนะครับผมซึ่งบูมาถ้าผม ผมคาดคำนวณมันเนี่ยน่าจะตันที่ wave สิบห้านะครับผม ดูก่อนว่าใครมันตันอะไรของใครกันแน่นะครับผม ไม่อะไรวะพูดอะไรวะ <laughs> รอก่อนว่าบูมาเราตันที่ wave เท่าไหร่ครับผม เมื่อกี้พูดอะไรวะเมา <laughs> เมาเฉย โทโรกิเนี่ยเป็นตัว meta ที่ผมคิดว่าน่าอยู่อีกนานเลยผมแนะนำว่าให้ทำมันขึ้นเวลร้อยห้าสิบไปก็ได้ผมถ้าใครว่างอะนะทำมันขึ้นร้อยห้าสิบไปเลยอีกตัวนี้ก็เจนอตถ้าผมเจนอตแนะนำเลยร้อยห้าสิบทำไปเลยครับผมมันดีมากจริงๆแนะนำแนะนำแนะนำจะจัด ตัวมันดีอะ ตอนนี้ตัวแอร์ก็มาครับผมซึ่ง เดี๋ยวเราจะทำการวางตัวกำจัดตัวแอร์นะครับผมตอนที่เราอัพมาตันแล้วนะครับผม ซึ่งยังไงมันก็ทันอยู่แล้วครับผมเราไม่ต้องไปกลัวครับผม ไม่ต้องไปกลัวว่าแต่แอร์มันจะหลุดนะครับผมยังไงเราอัพบูมาทันอยู่แล้วครับผม แล้วเราทำการวางซาสเกะนะครับผมซึ่งซาสเกะผมจะทำการวางตรงนี้ นะครับผมสี่มุมนี้เลยครับผมมุมอร่อยจัดๆผมบอกเลยตรงเนี้ยมุมโคตรอร่อยถ้าเราเอาซาสเกะใส่ระยะมันนี่คือแบบอร่อยจัดๆ แต่ตอนเนี้ยเราอัพบูมาก่อน โอเค wave สี่แต่พอ wave หน้าเราก็ตังพออัพบูมาเอ้ยไม่อัพบูมาสิตังพอวางซาสเกะครับผม ไม่ต้องไปกลัวเนาะ ไม่ต้องมากังวลว่ามันจะหลุด ที่ผมพอขึ้น wave นี้เสร็จปุ๊บเราจะได้ขั้น สุดท้าย ซึ่งพอขั้นสุดท้ายเสร็จปุ๊บนะเช็คก่อนนะว่าวางขั้นท้ายแล้วบูมาวางไม่ได้เฮเบอร์วางไม่ได้โอเค เราทำมาทำการวางซาสึเกะแล้วผมวางซาสึเกะตรงนี้นะครับผมมุมนี้เลยมุมเหลี่ยมนี้นะครับผมมุมนี้ โอเคเราทำการอัพไปเลยครับผม อัพไปเลย อัพตังจะพอไหมไม่พอ รอกันรอขึ้น wave สิบหกกันพอขึ้น wave นี้เสร็จปุ๊บนะครับผม อัพถึงขั้น นี้เลยนะครับผมอัพถึงขั้นที่ห้าพอให้มันตีแอร์พอนะครับผมยังไม่ได้อัพอัพให้มันสุดนะครับผม ต่อไปเราทำการอามาอัพโทโตโรกิตัวนี้นะครับผมให้ขึ้นตันไปเลยครับผมอัพไปเลย ตันไปเลยปึ๊บ โอเคพอตันเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็สบายละตรงนี้ <laughs> ไม่ต้องไปกังวลแล้วละ โอเคผมพอถึง wave สิบเจ็ดเสร็จปุ๊บทำการขายโทโรกิตัวนี้ผมขายทิ้งแล้วก็ วางเป็นทาระอิจิโกะแทนนะครับผมซึ่งอิจิโกะตัวนี้ผมจะปรับเป็น last นะครับผม วางอัพไปเลยครับผม โอเค ต่อไปอิจิโกะจะเป็นการทำการวางตัวนี้ครับผมอิจิโกะเป็น last เนาะเหมือนกันปรับไปเลยครับผม โอเค ต่อไปก็ตรงนี้นะครับผม last เหมือนกันเนาะ ต่อไปก็ตรงนี้เหมือนกันนะผมมุมนี้ last เหมือนกันเนาะตรงนี้ อีกดีสักอ่าเป็นตรงนี้ก็ได้ครับผม แต่ตรงนี้ต้องปรับเป็น first นะครับผม อัพไปเลยครับ โอเค ต่อไปก็ตรงนี้ครับผมซึ่งมันจะ วางได้ไหมเออวางได้โอเคแล้วตรงนี้ครับผมแล้วก็ปรับเป็น last นะครับผม อัพไปเลยเหมือนกัน โอเคซึ่งตอนนี้ตัวแอร์เข้ามาแล้วผมซาสึเกะเราตีครับผมตีโอเคเรียบร้อยสบายละต่อไปผมก็จะเป็นตัวนี้ครับผมตรงนี้ ปรับเป็น last โอเค แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งตัวท้ายนะครับผม last กันครับผมปรับอัพไปเลยครับผม ตอนนี้ตังค์แล้วนะไม่พอโอเคหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคครบแปดตัวแล้ว ทีนี้ก็สบายแล้วครับผมทีนี้ถามว่าทำอะไรต่อ ก็วางสเกะครับผมวางเจ้าซาสึเกะไป เรื่อยๆครับผมแล้วก็อัพให้มันสุดเนาะเอ้ยผมลืมบอกว่าการวางซาสึเกะเนี่ยเราไม่ต้องอัพให้มันสุดนะผมอัพแค่ถึงขั้นเกือบสุดท้ายก็พอครับผมอย่าไปอัพสุดเนาะอัพแค่ถึงขั้นที่มันให้อัพอัพต่อหกแสนอะขั้นนั้นนะไม่ต้องอัพครับผม ระหว่างนี้เรามีสองทางแรกคือที่ผมไปดูมานะคือเขาจะให้วางซาสึเกะ หรือไม่ก็วางโทโรกิตาม map นะครับผมเพื่อที่ทำให้มอนมัน ตามการ แบบว่ายังไงอะ ให้มันติดแข็งมันได้เดินช้าๆนะครับผมเราจะได้มีเวลาเวลาเล่นเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวก่อนวันนี้ผมก็จะอ่าบอกว่าโทโรกิวางตรงไหนบ้างนะครับผมโอเคไป skip เลยโอเคผมมาถึงขั้นตอนสู่การวางโทโรกิกันผมโทโรกิเนี่ยผมจะแนะนำว่า ให้วางเป็นคู่ครับ ก็คือเห็นไหมตรงนี้จะเป็นวางคู่หนึ่งนะครับผมเป็นคู่ครับส่วนคู่ต่อไปผมจะให้วางตรงนี้ครับผม ตรงนี้วางไปเลยครับผมตัวหนึ่งเนาะอัพเต็มไปเลย อัพเต็มไปเลยครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมวางไปเลยตรงนี้ อัพให้เต็ม ครับผมอ่าพอเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บทีนี้เราวางสี่ตัวแล้วใช่ไหมต่อไปตัวที่คู่ที่สามครับผมผมจะทำการวางตรงนี้ ครับผมแล้วก็อัพให้เต็ม อัพไปเลยครับผมแล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเป็นคู่นะครับผมโอเค ตรงนี้ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บผมจะให้วางตรงนี้ผมเหลี่ยมเหลี่ยมนี้เนาะเหลี่ยมนี้ตัวนี้วางตัวเดียวครับผมไม่ต้องมาวางคู่นะตัวนี้วางตัวเดียว อัพไปเลย ให้เต็ม โอเคครับผมส่วนต่อไปตรงนี้ผมจะทำการวางโทโรกิตรงนี้นะครับผมเหลี่ยมนี้นะ วางไปเลย อัพให้เต็ม โอเค ทีนี้ก็ได้แล้วครับผมโทโรกิเราว่าครบแปดตัวหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคครบแปดตัวแล้วครับผม ซึ่งพอถึง wave นี้ผมจะทำการ skip ไปถึง wave ที่สี่สิบห้านะครับผมซึ่งระหว่างนี้ผมจะทำการดองเงินไปเลยครับผมโอเคก็ทำการ skip เลยครับผมผมจะทำการเปิด เอฟเฟกไว้นะครับผมเป็นระดับต่ำเนาะโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะ เอ เอฟ เค ละโอเค ลุย wave สี่สิบห้า โอเคผมพอถึง wave ที่สี่สิบห้าผมเงินเราก็จะมีทั้งหมดสองล้านเจ็ดนะผมเพราะว่า เอ เอฟ เค ไว้ค่อนข้างจะโอเคเลยครับผมโอเคมาเราก็ทำการอัพสเก็ปเลยผมอัพหนึ่ง สอง สามอัพถึงแค่ขั้นแสนเดียวนะผมอัพถึงแค่ขั้นนี้พอครับผมขั้นต่อไปหกแสนอย่าเพิ่งไปอัพยังไม่ต้องไปอัพเลยครับผมไม่ต้องอัพเลยนะผม แล้วก็วางเลยครับผมสักเกะ วางไปครบนะผมวางไปครบเพื่อไป สามครับผม สี่ ห้า โอ้ยกดผิด หก เจ็ดแล้วก็ตัวที่ แปดโอเค อัพไปเลยครับผม หนึ่งสองสามสี่ค่อยๆกดนะครับผมอย่ากดรัวๆนะไม่งั้นตังบินแน่หกแสนบอกเลย โอเค พอถึงขั้นนี้เสร็จแล้วก็อัพไปครับผมอัพไป โอเคผมอัพไปเรื่อยอุ้ยตกใจหมด ไปเลยสนุโอโอเค โอเคค่อยๆกดนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องรีบร้อนครับผม รีบกดทีบอกเลยว่า เกมระเบิดอะบอกเลยเกม ตังสองล้านเจ็ดที่เราตามมาบอกเลยว่าหายไปในพริบตา โอเค ตัวกราฟตัวต่อไปครับผม โอเคอัพไปเลย โอเคครับผมเรียบร้อย ไปเลยนี่โอเคครับผม มอนก็ค่อนข้างหลุดมาเยอะแล้วผมซึ่งตอนนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนเอฟเฟกต์ก่อน ก่อนที่มันจะไอ้นี่ไปมากกว่านี้รู้ <laughs> สึกเริ่มรู้สึกเริ่มเริ่มกระตุกเริ่มกระตุก โอเค ทีนี้ wave สี่เจ็ดแล้วผมต่อไปเราจะทำการเก็บตังค์ทั้งหมดหกแสนนะผมแล้วก็วางดีโอตรงนี้นะผมแสนเนาะแล้วก็เราเราทำการวางรอดีว่าผมรอ รอตังค์ก่อนโอเค เพราะว่าน่าจะ wave ที่สี่สิบเก้าถึงจะได้วางนะครับผมโอเคไป skip ก่อน โอเคและแล้วก็ wave ที่ห้าสิบเราทำการวางดีโอนะครับผมตอนนี้เนาะ มันที่มีโทโรกิสองตัวกับอิชิโกะตัวนี้นะครับผมแล้วก็อัพเลยครับผม อัพไปเต็มเลย หาไปได้อ้าวเกมบั๊กสวย <laughs> ปิงปิงปิงนี่ครั้ง โอเคทีนี้ก็ได้แล้วครับผมดิโอเนาะทีนี้ ผมจะทำการอัพซาสึเกะต่อ ซึ่งตอนนี้ผมจะทำไม่ผมจะไม่สักผมจะไม่ตัดคลิปแล้ว ผมจะเร่งคลิปแล้วกันนะผมว่าผมเล่นยังไงผมก็ ตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดแล้วครับผมไปก็ ข้ามเลยไปเล่นความเร็ว จะตายไหมเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ขออนุญาตทำการ เอ๊ะมันจะตายไปแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันหลุดไปไกลจัง โอเคถ้าสมมติว่าหลุดมาไกลอย่างเงี้ยทำการหยุดเวลาเลยก็ได้ผมหยุดเวลาเลยเนาะ สามสองหนึ่งฮึบโอเค ให้ซาสึเกะเราตี ให้ตายนะครับผมโอเคพอตายเสร็จปุ๊บ โอเค ทีนี้น่าจะพอต่อยื้อเวลาได้อยู่สักนิดนึง ผมไม่น่ากดหยุดแต่ว่าจริงๆผมว่ามันน่าตายแหละไอ้เหี้ยกดหยุดทำไมวะเนี่ย ผมลืมบอกว่าถ้าสมมติอัพสเกตทุกตัวเกือบตันหมดแล้วน่ะถ้าเราตังเหลือนะอัพให้มันตันเลยผม ผมก็ได้ละอัพอัพรัวเลย อัพ เร็วอัพรัวเลยทันไหม เร็วเร็วสิ มืดมาแล้วไม่ ไม่ เกะ ตีมัน ไม่ ไม่นะ ต้องทันสิ ผมว่าน่าถึงทันไปเจ็ดสิบอยู่นะผมต้องทันเลย ต้องทันสิ ทันไหมโอเค wave เจ็ดสิบครับผมทันอยู่ โอเค wave เจ็ดสิบเรียบร้อยครับผมผู้ wave เจ็ดสิบพอดีเป๊ะๆเลยครับผมสำหรับการลงวันนี้ครับจากการใช้เซตนี้ผมเย่ โอเคถือว่าประสบความสำเร็จทุกคน <laughs> โอเค เราก็ได้ อี พี มาเจ็ด ตัวผมแล้วก็วัตถุดิบอีกเยอะแยะเลยโอเคครับผมก็ เป็นไงบ้างผมสำหรับเซตนี้ผมถ้าชอบเซตนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์ subscribe และกดกระดิ่งครับผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับซึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับไปครับผมเจอกัน bye จุ๊บๆเจอกันครับผม